ซับซับ ไปไกลกันก็เหม็นเอ้า
บอกน้อง
คนพี่ไก่ นี่ เป็นผู้กี่รอบก็มันจีสิ
ได้ออกมาพักแล้วหายละ
กันนั่ง
ออกมาหลายอยู่ไหนแล้ว
เออ
ไปซีปุละ
เออ
สุดยอดสุดยอด
ถ้ามันปวดก่อนทั้งวันนี่
ปวดก็ยัง
ปวดขึ้นติ๊ง
กินยาแก้ปวดแก้อักเสบ กินยาก็
อืม
แกกินยาแก้อักเสบมากวงเนี่ยเขาอักเสบ
จะไหน จะไหน
ที่ซีไมซินนั่นน่ะแก้อักเสบ กวงเนี่ยอักเสบ
อืม
เช้าก็ถึงเนาะ
ถึงอยู่น้องว่า <laughs> อ้อยแหมรอบนี่นะ <laughs> ได้เยอะ
ออกมาหลายแล้วดีละสี่รอบแล้ว
ในบ้องหันหมดละได้ไปเลย
อืม
โอ้ไม่ได้ออกอีกก็ดีละ
อืม